ดูกันต่อกับ EP 3 นะครับ EP 2 เราสอนไปแล้ววิธีการเดินดาว โดยหลักวิชาดาว 9 ยุคนะซำง้วน เฮี่ยงคง กิวเซทวนกันหน่อยแล้วกันว่าเดินดาวมันเดินยังไงนะครับ ครั้งที่แล้วเราสอนไปแล้วนะ อันนี้แค่ทวน สมมติแล้วกันนะว่าฝั่งนี้คือหน้าบ้านนะฝั่งนี้คือหลังบ้านนะครับครั้งที่แล้วเราสอนไปแล้วว่าเรื่องของการเดินดาวเราจะใช้ดาวยุคเข้าตรงช่องกลางบ้าน ยุคนี้ยุค 9 แล้วนะครับ ยุค 9 เนี่ยกินเวลาตั้งแต่ปี 2567 จนถึงปี 2586 นะครับ 20 ปีตอนนี้เป็นยุค 9 เพราะฉะนั้นดาว 9 ต้องเข้ากลางบ้าน สมมติหน้าบ้านคือทิศเหนือแล้วกัน เอาใหม่ หน้าบ้านคือทิศใต้ดีกว่านะครับ มาตรฐานสากล หลังบ้านคือทิศเหนือ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นตะวันตก ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นตะวันออกพอเราเอา 9 เข้ากลางแล้วทำไง เราก็เดินดาวถัดไปเนาะ ดาวถัดไปของ 9 ก็คือดาว 1 นะครับ มันจะวนเป็นวงกลมแบบนี้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอถึง 9 แล้วก็จะกลับไปเริ่มต้นที่ 1 ใหม่ ดาว 1 จะอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ดาว 2 จะอยู่ที่ทิศตะวันตก ดาว 3 อยู่ทิศออกเฉียงเหนือ ดาว 4 อยู่ทิศใต้ ดาว 5 นะ ดาวถัดไปอยู่ทิศเหนือ ดาว 6 อยู่ทิศตกเฉียงใต้ ดาว 7 อยู่ทิศตะวันออก และดาว 8 อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับอันนี้ทวนเฉยๆว่าวิธีการเดินดาวเราเป็นแบบนี้ บ้านทุกหลังเป็นแบบนี้หมด ทิศเหนือจะมีดาว 5 เนี่ยอยู่ ทิศใต้มีดาว 4 อยู่ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีดาว 1 อยู่นะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้มีดาว 8 อยู่บ้านทุกหลังเป็นแบบนี้ ไม่ว่าหน้าบ้านหรือหลังบ้านของคุณจะเป็นทิศอะไรก็ตามนะทวนกล่าวแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อกันเพราะเราต้องใช้ข้อมูลเมื่อกี้ในการหาทิศโชคประจำบ้าน บ้านแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลย แต่ในยุค 9 มันมีข้อดีที่ช่วยให้ง่ายขึ้นนะครับว่าทิศโชคเนี่ยไม่อยู่หน้าบ้านก็อยู่หลังบ้าน มันก็เลยง่ายหน่อยสำหรับยุค 9 แต่ยุคอื่นๆไม่ใช่นะยุค 8 ยุค 7 ยุค 1 ยุค 2 เนี่ยแล้วแต่หลังสำหรับวิชานี้นะครับวิชาดาว 9 ยุคเฮียงคงเนี่ยนะการวัดทิศนะครับให้เราไปยืนที่หน้าบ้าน และหันหน้าเข้าไปยังบ้านของเรา เราจะวัดทิศที่ตัวอาคารนะครับใครอยู่บ้านเดียวทั้งหลายแหล่เนาะเราไม่ได้เอาพื้นที่ที่เป็นสวนไม่เอานะครับเราเอาแค่ตัวอาคาร ให้เราไปยืนที่หน้าบ้าน โดยเรายึดที่ประตูถือว่าเป็นหน้าบ้านเสมอสำหรับคอนโดถ้ามีระเบียงนะก็ไปยืนที่ระเบียงคอนโดไหนไม่มีระเบียงก็ไปยืนที่ประตูห้องยืนด้านนอกยืนภายนอกนะและหันหน้าเข้าห้องของเรานั่นเองนี่คือขั้นตอนที่ 1 เริ่มต้นจากการยืนที่หน้าบ้านและหันหน้าเข้าบ้าน สมมติหน้าบ้านคุณอยู่ตรงนี้ ก็ให้คุณยืนทางนี้และหันหน้าไปทางเข้าบ้านก่อนนะครับขั้นตอนที่2นะครับใช้มือถือที่มีโปรแกรมเข็มทิศใครที่ใช้มือถือให้ควงเป็นรูป infinity เป็นรูปเลข8แนวนอนเงี้ยสัก8รอบเป็นการจูนก่อนนะเพราะว่ามือถือมันไม่ใช่เข็มทิศจริงๆมือถือมันใช้เข็มทิศแบบ magnetic sensor นะครับมันต้องจูนกับคลื่นแถวๆนั้นก่อนหรือถ้าใครมีเข็มทิศ เข็มทิศสนามจริงๆอย่างนี้ก็ใช้ได้ แบบนี้ไม่ต้องไปหมุนไม่ต้องจูนนะฮะเดี๋ยวเข็มพังไม่ต้องทำก็ถืออย่างนี้ได้เลย ขั้นตอนที่3นะครับให้คุณยืนตรงมุมของบ้านครับผมคือมายืนตำแหน่งนี้และหันหน้าเข้ามุมของบ้านมุมของบ้านมุมตรงนี้ขั้นตอนที่4นะครับเป็นไปได้อยู่ห่างให้มากที่สุดถ้า2เมตรได้จะดีมากๆนะถ้าไม่ได้เช่นระเบียงคอนโดหรืออะไรมันแคบก็เอาเท่าที่ได้ให้มากที่สุดนะครับไม่ต้องไปยืนนอกระเบียงเดี๋ยวร่วงลงไปนะแล้วก็รอบๆตัวเป็นไปได้เนี่ยอย่าให้มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยรถยนต์รถเย็นอะไรก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเข็มทิศมันเพี้ยนได้นะเวลาที่เข็มทิศเจอแม่หลงแม่เหล็กเจอ iPad เจอมือถือเจอรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับเข็มทิศมันจะเพี้ยนนะขั้นตอนที่5ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือใครใช้โปรแกรมเข็มทิศบนมือถือให้คุณนอนมันอย่างนี้เอาไว้ที่ระดับประมาณลิ้นปี่แล้วก็ก้มลงมองไปตรงๆพยายามเล็งให้ตรงกับขอบของอาคารมากที่สุดแล้วดูว่าได้กี่องศามันจะบอกเลยอย่างของผมมันบอกว่าตรงกับขอบอาคารตรงนี้เป็น74องศาแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะแล้วแต่คนนะก็จดไว้74องศาก็74ถ้าเป็นเข็มทิศแบบสนามนะครับเข็มทิศแบบสนามมันจะมีเหนือกับใต้เห็นไหมมีเหนือมีใต้S คือใต้ N คือเหนือคุณก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้เข็มที่เป็นเลขเหนือเนี่ยมันชี้ไปตรงตัว N และเข็มเลขใต้เนี่ยชี้ไปตรงตัว S นะรอเข็มนิ่งนิดนึงพอเข็มนิ่งแล้วเข็มชี้เหนือใต้ตรงเรียบร้อยนะตัว N ชี้ที่0องศาใต้ชี้ที่180ก็พยายามอ่านเลขที่ตรงกับหน้าเรามากที่สุดมันก็อยู่ที่ประมาณ72 73องศาใกล้เคียงกันประมาณนี้ก่อนสมมติขั้นตอนที่5เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณได้ตัวเลขมาแล้วให้คุณทำอีกครั้งหนึ่งก็คือวัดองศาเหมือนเดิมครับแต่ให้ไปวัดที่ด้านซ้ายบ้างถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ไม่มีแบบตึกติดกับชาวบ้านเขาก็ดูที่ขอบบ้านของเรานะเอาให้ใกล้เคียงที่สุดวัดครั้งที่1เนี่ยวัดทางขวาวัดครั้งที่2ก็ไปวัดทางซ้ายสมมติวัดทางซ้ายได้78องศาไม่เป็นไรเกิดขึ้นได้ทำไมต้องทำสองข้างนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่เข็มทิศจะเพี้ยนนั่นเองพอวัดเสร็จแล้วทำไงต่อเอา2เลขนี้มาหาค่าเฉลี่ยก็จะได้ค่าที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่าเฉลี่ยของ78กับ74เนี้ยค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่76องศาประมาณนี้เราก็ได้บ้านของเราคร่าวๆนะอันนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับถ้าจะสอนวัดละเอียดเนี่ยยากมากๆเพราะว่าต้องมีเข็มทิศที่เชื่อถือได้ต้องมีประสบการณ์นะต้องมีอุปกรณ์ถึงจะเป๊ะๆนะครับใครที่อยากรู้องศาบ้านตัวเองเป๊ะๆก็มีอยู่2วิธีวิธีแรกคือเชิญสินแสไปวัดกับวิธีที่2ก็คือมาเรียนก็ได้นะครับการลงเรียนวิชาพวกนี้ผมจะสอนวิธีวัดแบบละเอียดยิบเพราะมันจำเป็นต้องรู้จำเป็นต้องใช้ผมบอกให้เลยว่าในวิชาฮวงจุ้ยนะครับสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทฤษฎีอาจจะเป็นเรื่องของการวัดทิศ <laughs> นะศิษย์สินแสรุ่น5บางคนยังวัดทิศงงๆอยู่เลยนะไม่เป็นไรนะก็ต้องฝึกกันแต่หลักการมีประมาณนี้แหละอันนี้คร่าวๆก่อนค่านี้จะเป็นค่าโดยประมาณนะครับอย่าเพิ่งไปยึดมาก นะองศาเป๊ะๆมีวิธีอื่นเยอะแยะในการวัดนะครับดังนั้นแต่ละสำนักเขาก็จะพยายามหาวิธีวัดองศากันแบบโหหลายหลากหลายรูปแบบมากไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกของสินแสนะการวัดองศาสินแส3คนวัดบ้านเราบางทีไม่เท่ากันสักคนเลยแต่ว่ามันอาจจะอยู่ค่าที่ใกล้เคียงกันเท่านั้นเองอ่ะเรียบร้อยนะสำหรับการวัดทิศจบและขั้นตอนแรกพอเราวัดทิศเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อทุกคนมีเลขทิศบ้านตัวเองในใจนะครับ76องศาตรงนี้จะเป็นองศาหลังพิงคำว่าองศาหลังพิงคือเป็นองศาที่หลังบ้านมันพิงอยู่นั่นเองก็คือ76องศาเนี่ยนะครับจะเป็นองศาของหลังบ้านนะครับเพราะเราหันหน้าเข้าบ้านจริงไหมเราหันหน้าเข้าบ้านเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ได้ตรงนี้จะเป็นตัวเลขขององศาหลังบ้านนะครับไม่ใช่หน้าบ้านแปลว่าหลังบ้านของคุณมันพิงองศานี้อยู่นั่นเองนะครับจบตัวอย่างนี้เรียบร้อยนะครับพอได้ตัวเลของศาแล้วให้คุณเปิดตารางนี้ครับนี่คือเข็มทิศของผมนะครับผมทำขึ้นมาเองเป็นของสถาบันเราเองเลยนะผมเรียกอันนี้ว่าหล่อแกแล้วกัน <laughs> หล่อแกเป็นภาษาแต้จิ๋วถ้าเป็นภาษาจีนกลางเขาจะอ่านว่าหลัวปังนะครับหลัวปันหลัวปังก็ได้แล้วแต่ก็คือเข็มทิศจีนนั่นแหละนะครับแต่ว่าไอ้หล่อแกเข็มทิศจีนมันจะมีแต่ภาษาจีนเนาะผมก็ทำแบบภาษาไทยมาจะได้ดูกันง่ายๆแล้วทีนี้เราก็ตามหาสมมุติละกันองศาที่เราได้คือ76องศานะครับคุณก็ไปตามหาองศาที่76อยู่ที่ตรงไหนนี่คือ76องศาตรงนี้75ดังนั้น76ก็ต้องอยู่ถัดไปนั่นแหละถัดไปแค่ขีดเดียวนั่นแหละ ตรงนี้ capture รูปนี้ไปได้เลยนะใครไม่มีนะ capture ไปได้ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรนะครับของอันนี้เราแบ่งกันใช้อยู่แล้วนะฮะมาดูกันต่อหลังจากที่เราหาตัวเลของศาของเราเจอแล้วนะครับให้เราดูช่องที่ 3 ช่องที่ 1 มันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมช่องที่ 2 จะเป็นนักษัตรช่องที่3เนี่ยจะเป็นตัวเลขบวกลบ1 2 3นี่แหละให้เราดูช่องนี้นะครับโดยให้ดูตรงกับตำแหน่งองศาของบ้านเรานะครับสมมตินะ76องศาก็ให้ดูว่ามันไปตรงกับอะไรสำหรับ76องศานะตรงกับเลข1และเป็นตัวบวกซูมให้ดูนิดหนึ่งไงเห็นไหมตรงกับเลข1แล้วก็เป็นตัวบวกแต่ละคนก็ต้องดูไปนะองศาบ้านใครบ้านมันสมมติว่าเป็น200องศาอ่ะสมมติ200องศาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ดูเนี่ยอันนี้195เนาะ200องศาก็จะอยู่ตรงนี้ปึ้งโอ้บ้านใคร200องศาก็จะอยู่ที่เลข3แล้วก็เป็นค่าลบสมมติ290องศาคุณก็นี่270 285 290อยู่ตรงนี้ก็ตรงกับเลข3แล้วก็เป็นค่าลบประมาณนี้นะครับแต่ละคนก็จะได้ตัวเลขแถวที่3กับค่าบวกลบนี่ต่างกันตัวเลข1 2 3เนี่ยไม่ต้องสนใจนะสนใจแค่ว่าเป็นค่าบวกหรือค่าลบโอเคไหมบวกคือหยางลบคือหยินครับมันเป็นการบอกให้รู้ว่าบ้านคุณเนี่ยองศาคุณพิงขุนเขาที่เป็นหยางหรือพิงขุนเขาที่เป็นหยินค่านี้แหละเราจะเอาไปใช้ในการเดินดาวนะไม่มีวันเปลี่ยนนะบ้านของคุณเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบก็ตามมันจะไม่มีวันเปลี่ยนเลยหาครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต step สุดท้ายกลับไปที่การเดินดาวจำได้ไหมที่เราเดินดาวประจำยุครอไว้แล้วใช่ไหมครับขั้นตอนนี้นะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณแบ่งบ้านออกเป็น9ส่วนโดยประมาณสมมติตรงนี้คือหน้าบ้านตรงนี้เป็นหลังบ้านโอเคไหมคุณก็ตีเส้นบ้านคุณเนี่ยเป็น9ส่วนโดยประมาณใครเป็นแนวยาวก็ตีแนวยาวไปเลยใครเป็นสี่เหลี่ยมก็ตีแนวสี่เหลี่ยมไปบ้านบางคนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมเป็นตึกแถวอย่างเงี้ยสมมตินะกะเอาง่ายๆไว้ก่อนแบ่ง3ส่วนเลยทั้งแนวตั้งแนวนอนก็9ส่วนแล้วเอาทิศหน้าบ้านของคุณมาใส่ ขั้นตอนที่2แล้วนะสมมติหน้าบ้านคุณคือทิศตะวันตกคุณก็มาใส่ทิศตะวันตกไว้ที่หน้าบ้านจริงไหมหลังบ้านก็จะเป็นทิศอะไรตะวันออกจริงไหมครับมันต้องตรงข้ามกันและด้านซ้ายก็ต้องเป็นทิศเหนือด้านขวาก็ต้องเป็นทิศใต้เสร็จแล้วนะครับเดินดาวยุคก่อนนะขั้นตอนที่3ยุคนี้ยุค9เอาดาว9เข้ากลางบ้านแล้วก็เดินดาวยุคตามแต่บ้านของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันเลยสักหลัง9แล้ว running 1 1เนี่ยจะไปอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับต่อไปเลข2จะอยู่ที่ทิศตะวันตกเลข3อยู่ตะวันออกเฉียงเหนือเลข4อยู่ทิศใต้เลข5อยู่ทิศเหนือเลข6อยู่ตกเฉียงใต้เลข7อยู่ตะวันออกเลข8จะอยู่ตะวันออกเฉียงใต้ใครเดินดาวไม่เป็นไม่ต้องซีเรียสครับลอกตามนี้เลยก็คือให้เลข7อยู่ทิศตะวันออกของบ้านคุณไม่ว่าตะวันออกอยู่ตรงไหนก็ตามนะไปใส่เลข7ตรงนั้นให้เลข8อยู่ตะวันออกเฉียงใต้ครับ South East ของบ้านคุณใส่เลข8ไปตรงตะวันออกเฉียงใต้ให้เลข4อยู่ทิศใต้ของบ้านคุณไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็ตามสำหรับบ้านทิศอื่นนะให้เลข6อยู่ตกเฉียงใต้ให้เลข2อยู่ตะวันตกให้เลข1อยู่ตกเฉียงเหนือให้เลข5อยู่เหนือแล้วก็เลข9อยู่ตรงกลางนะครับสามารถลอกตามได้เลยอ่ะอีกสักตัวอย่างสมมติหน้าบ้านทิศตะวันออกใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าทิศใต้ให้บังคับใส่เลข4เลยทิศเหนือใส่เลข5จำได้ใช่ไหมตรงกลางบ้านใส่เลข9ก็คือลอกจากตารางของผมเมื่อกี้ได้เลย1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือพูดง่ายคือยุค9นี้20 ปีนี้ทิศตะวันตกจะเป็นเลข2เสมอครับไม่ว่ามันจะอยู่มุมไหนของบ้านคุณไม่ต้องแคร์ใส่เลข2ไปที่ทิศตะวันตกตำแหน่งนั้นเห็นไหมต่อให้หน้าบ้านเป็นทิศตะวันตกเลข2ก็จะอยู่หน้าบ้านถ้าหลังบ้านเป็นทิศตะวันตกเลข2ก็จะอยู่หลังบ้านถ้าตะวันตกอยู่ตรงไหนก็ตามแต่สมมติอยู่ข้างบ้านก็ใส่เลข2เข้าไปสมมติอยู่เฉียงเฉียงสมมติตะวันตกอยู่เฉียงก็ใส่เลข2เข้าไปไม่ต้องแคร์นะครับเรายึดตามนี้ได้เลยนะครับขั้นตอนที่3เสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูขั้นตอนที่4ให้คุณเอาตัวเลขที่อยู่หน้าบ้านตรงกลางไปใส่ไว้ด้านบนทางขวาและเอาเลขที่อยู่หลังบ้านตรงกลางไปใส่ไว้ช่องกลางทางซ้ายแบบนี้ครับคุณก็จะได้ค่านี้ออกมาแล้วเฮ้ยเริ่มดูเหมือนนี่ยังเริ่มเหมือนที่ซินแสเขาวาดกันแล้วไงที่เขาวาดเป็นดาวเดินเนี่ยดาวเดินแล้วกลางบ้านคุณเป็นดาว72ครับแล้วก็มี9เป็นดาวยุคคือในขั้นสูงเนี่ยเราจะเอาเลขนี้มาพยากรณ์กันว่าบ้านนี้ใครอยู่แล้วรวยอยู่แล้วจนอยู่แล้วสบายอยู่แล้วลำบากบ้านนี้จะเกิดอะไรขึ้นปีไหนเป็นอย่างไรองศาไหนดีองศาไหนร้ายในวิชาดาว9ยุคเราจะเรียนกันอย่างนี้ถ้าชอบก็อยู่ไม่ชอบก็แก้มีวิธีแก้วิธีวางแต่ละทิศวางฮวงจุ้ยยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรนะครับขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรให้คุณขั้นตอนที่6ขั้นตอนที่6แล้วใช่ไหมขั้นตอนที่6หรือ5วะไม่รู้นะ <laughs> มัว เราจะเดินดาว2ตัวนี้ครับผมโดยทำทีละดาวเริ่มจากดาวขวาก่อนดาวขวาเป็นเลขอะไรครับแต่ละคนได้ไม่เหมือนกันจริงไหมอย่างของผมได้เลข2นะดูตัวอย่างของผมก่อนได้ไหมนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำของคุณเองนะครับตัวอย่างเป็นเลข2จริงไหมแล้วบ้านของเราเป็นบวกเป็นลบครับอย่างกรณีของผมบ้านนี้เป็นบวกจริงไหม บ้านใครเป็นลบก็เขียนลบนะบ้านใครเป็นบวกเขียนบวกเราจะเดินดาวขวาก่อนนะครับดาวขวา2บ้านนี้เป็นบวกใช่ไหมกลับไปดูที่หล่อแกของเราครับเราจะเดินดาว2นะครับเราจะเดินดาว2ให้คุณดูช่องในสุดเลยหาช่องในสุดให้เจอเห็นไหมช่องในสุดเราจะเดินดาว2ให้หาดาว2ใครจะเดินดาวอะไรให้หาดาวนั้นครับอย่างกรณีนี้ผมจะเดินดาว2ผมก็หาดาว2เจอแล้วแล้วบ้านนี้เป็นบวกหรือลบครับนะบ้านนี้เป็นบวกใช่ไหมเราว่ากันนะเดี๋ยวเราว่ากันจำเลขที่ผมให้หาได้ไหมใครเป็นเลข3ใครเป็นเลข1จำได้ไหมอย่างเช่น76องศาดูซิเป็นเลข1ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมแล้วก็เป็นบวกเวลาที่เราจะเดินดาว2ใช่ไหมเราก็มาดูเลข1เช่นเดียวกันนะบ้านคุณองศาหลังพิงเนี่ยตกขุนเขา1หรือ2หรือ3ก็ตามนะครับจำไว้ไม่มีวันเปลี่ยนใช่ไหมเวลาที่เราจะเดินดาวนะครับให้คุณมาหาดาวช่องในสุดและก็ไปดูที่ขุนเขาเดียวกันมันได้ค่าอะไรครับได้ค่าลบแต่ละคนอาจจะได้ค่าไม่เท่ากันไม่เป็นไรเรารู้แล้วบ้านเราจะเดินดาว2เนี่ยจะได้ค่าลบ เราก็มาจดไว้ก่อนว่าดาว2ของเราต้องลบจ้า สำหรับใครเป็นเลข5นะครับตรงนี้เป็นดาว5สำหรับใครก็ตามที่เป็นดาว5นะให้ดูดาวยุคแทนครับยุคนี้ยุคอะไรยุค9ก็ให้ใช้ดาว9แทนได้เลยนะสมมติดาว5ไม่มีใช้ดาว9ขุนเขาเราขุนเขา3สมมตินะก็เป็นค่าลบขุนเขาเราขุนเขา2ก็เป็นค่าลบขุนเขาเราขุนเขา1ก็เป็นค่าบวกนั่นเองนะครับแล้วแต่ว่าบ้านเราเป็นขุนเขาเลขอะไรขั้นตอนต่อมาครับขั้นตอนต่อมาดาว7ล่ะดาว7จะเดินดาว7ด้วยอาจารย์ทำซ้ำเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือจะเดินดาว7ก็เข้าไปดูตารางของเราหาตำแหน่งของดาว7ให้เจอครับดาว7อยู่ที่นี่องศาบ้านเราขุนเขา1ก็หาดาว7ที่เป็นขุนเขา1ครับได้ค่าบวกนะบ้านแต่ละคนก็ไปหาบ้านของคุณนะขุนเขาของคุณนะอย่ามาตามผมนะเป็นค่าบวกครับดังนั้น7ผมจะเดินบวกนะ2ผมจะเดินลบครับบางคนบอกหน้าบ้านตรงเส้นแบ่งเขตหายังไงครับอาจารย์กะเอาละกันคือจริงๆแล้วอะครับเชื่อเถอะว่าบ้านคุณมันไม่ได้ตรงเส้นแบ่งเขตเป๊ะๆหรอกมันการวัดของเรามันอาจจะเพี้ยนถ้ามันมีแนวโน้มจะไปมันจะเบี้ยวไปทางไหนเอาทางนั้นก่อนละกันอันนี้เอาเบสิกก่อนนะครับส่วนในเรื่องเส้นบ้านที่ทับเส้นเนี่ยเดี๋ยวขอว่ากันอีกทีมันเป็นเรื่องละเอียดนะเป็นเรื่องยากอีกทีนึงนะเดี๋ยวไปสอนกันในคอร์สดาวเก้ายุคละเอียดละเอียดอีกทีว่าจะทำยังไงนะครับอ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยมาขั้นตอนสุดท้ายนะครับเรามาเดินดาวกันต่ออ่ะมาเดินดาว2ก่อนนะครับเริ่มต้นที่ดาว2ก่อนดาว2เขาบอกค่าเป็นลบใช่ไหม ลบแปลว่าอะไรลบแปลว่าให้เดินถอยหลังจำดาวยุคได้ไหมดาวยุคเราเดินหน้าใช่ไหม9แล้วไป1 1แล้วไป2จำได้ใช่ไหมแต่สำหรับดาวข้างบนเลขข้างบนทั้ง2ตัวซ้ายขวานะถ้าตัวไหนเป็นลบเราจะเดินถอยหลังส่วนตัวที่เป็นบวกล่ะครับเราจะเดินหน้าเหมือนปกติมาดูเลข2เดินถอยหลังใช่ไหมดังนั้นแทนที่จะเป็น3ไม่ใช่จริงไหมก็ต้องเป็น1เพราะมันจะเดินถอยหลังไงนะมันจะอยู่ช่องไหนก็อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองครับช่องตกเฉียงเหนือนะใส่เลข1ลงไปตรงขวาบนเดินต่อครับจากตกเฉียงเหนือช่องต่อไปเราต้องเดินไปที่ทิศตะวันตก1ถอยหลังก็เป็น9ต่อไปช่องต่อไปจะอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็เป็น 8นะเดินถอยหลังต่อไปเป็น7จะอยู่ทิศใต้6จะอยู่ทิศเหนือ5จะอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้4จะอยู่ทิศตะวันออกและ3จะอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับนี่คือการเดินดาวแบบปกติเลยเหมือนเดิมเป๊ะๆนะอยู่ใน EP 2นะครับลำดับการเดินดาวเป็นแบบนี้ตลอดกาลเสร็จแล้วเรียบร้อยดาวขวาเราเดินเรียบร้อยแล้วนะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งดาวซ้ายบ้างดาวซ้ายเป็นเลข7เขาบอกให้เดินหน้าครับเป็นเลขบวกดังนั้น7เดินหน้าก็เป็น8 8ก็จะเดินไปที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเสมอเห็นไหมทางเดียวกันมันไม่มีวันเปลี่ยนแล้วก็เป็น9ครับ9เดินต่อไปเลขต่อไปนะเดินหน้าก็เป็น9อยู่ที่ทิศตะวันตกถัดจาก9ก็เป็น1อยู่ทิศออกเฉียงเหนือ2อยู่ทิศใต้3อยู่ทิศเหนือ4จะไปตกเฉียงใต้5จะไปออกและสุดท้ายครับ6ก็จะไปออกเฉียงใต้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับบ้านของคุณนะครับซับซ้อนโหละเอียดมากนะครับนี่คือวิชาดาว9ยุคนะแต่ละทิศเราจะมีเลขของเขากำกับในบ้านของคุณไว้หมดเลยเห็นไหมเลขนี่แหละที่สินแสวิชาสาย9ยุคเหี่ยงคงกิวแซหรือปวยแซก็ตามนะครับเขาจะเอาเลขนี้มาวิเคราะห์และคำนวณออกมาว่าต้องจัดการบ้านของคุณอย่างไรรวมไปจนถึงถ้าลูกบ้านอยากได้นู่นอยากได้นี่อาจารย์อยากรวยเราจะไปกระตุ้นที่โชคลาภอยากให้สามีรักหลงกระตุ้นที่ไหนอยากให้ลูกขยันกระตุ้นที่ไหนอยากให้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ในบ้านเราจะใช้เลขพวกนี้ทั้งหมดครับเป็นตัวคำนวณว่าจะไปแก้ที่ไหนทิศไหนแก้อย่างไรทำอย่างไรตั้งอะไรนะครับเนี่ยในขั้นสูงของวิชาดาว9ยุคจะเรียนแบบนี้สำหรับวันนี้จะมาสอนหาโชคลาภอย่างเดียวประจำยุค9ดาวโชคลาภประจำยุคก็คือดาว9นั่นเอง แล้วยุค9เป็นยุคที่พิเศษ2อย่างครับพิเศษ2อย่างอย่างแรกคือดาวโชคลาภจะอยู่คู่กันเสมอแบบนี้ครับทั้งเลขซ้ายแล้วเลขขวาเสมอทุกองศาดังนั้นใครที่ทำตามผมแล้วทำถูกนะครับเลข9กับเลข9ต้องอยู่ด้วยกันช่องเดียวกันนะครับและความพิเศษข้อที่2ก็คือไม่อยู่ช่องหน้าบ้านก็อยู่ช่องหลังบ้านครับผมไม่อยู่ช่องหน้าบ้านก็อยู่ช่องหลังบ้านตรงกลางครับผมมันทุกคนที่ทำเสร็จแล้วและทำถูกต้องไม่อยู่ช่องนี้ก็ต้องอยู่ช่องนี้เท่านั้นนะครับถ้าอยู่ช่องอื่นผิดหมดครับเป็นเฉพาะยุค9นะยุคอื่นไม่ใช่แบบนี้นะครับยุคอื่นนี่แล้วแต่ดวงเลย <laughs> แล้วแต่องศาของบ้านว่าดาวโชคลาภจะอยู่ที่ไหนดาว99นี่แหละครับเป็นดาวโชคลาภประจำยุคนี้มันอยู่ตรงนี้20ปีผมแนะนำเลยใครก็ตามที่หาดาว99ของเราเจอแล้วสมมติอยู่หลังบ้านหรืออยู่หน้าบ้านก็ตามนะครับให้ทำตรงนี้มีสีแดงๆจุดเทียนอโรมาก็ได้อะไรอีกครับตั้งโคมไฟสีแดงก็ได้ทำวางพรมสีแดงก็ได้ปลูกต้นไม้ สีแดงก็ได้นะครับตรงไหนก็ตามหน้าบ้านกับหลังบ้านมาดูสรุปกันสำหรับใครที่คำนวณได้นะครับดูซิว่าถูกหรือเปล่าหรือใครที่คำนวณไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับมาลองดูตัวเลขเหล่านี้กันวิธีการดูตารางนี้ก็คือเรารู้องศาบ้านเราใช่ไหมดูซิว่าองศาของบ้านคุณตรงกับช่องไหนครับของผม74องศาใช่ไหม76องศาขออภัย76องศาตรงกับช่องนี้อยู่ในช่องนี้จริงไหมอยู่ระหว่าง 67.5 ถึง 82.4 นะครับโชคลาภจะอยู่ที่ไหนดาวโชคลาภจะอยู่ที่หน้าบ้านนะผมคำนวณตรงไหมตรงนะครับผมเจอหน้าบ้านเช่นกันแน่สำหรับใครที่ทำไม่ทันนะตามไม่ทันหรือเพิ่งมาดูนะครับวัดองศาบ้านตัวเองเสร็จเรียบร้อยเทียบกับตารางนี้ได้เลยสมมุติ200องศาอยู่ที่ไหน200องศาอยู่ช่องนี้ดาวโชคลาภจะอยู่หลังบ้านนะครับง่ายไหมเอาตามนี้เลยครับเอาตามตารางนี้เลยนะครับใครรู้แล้วอยู่หน้าบ้านหรืออยู่หลังบ้านนะครับกระตุ้นตรงนี้โดยการใช้สีแดงของสีแดงพรมสีแดงต้นไม้สีแดงไฟสีแดงโคมไฟสีแดงๆจุดเทียนก็ได้จุดเทียนอโรมาใครก็ตามที่จะใช้เทียนใช้ไฟจริงนะครับผมบอกให้รู้ไว้เลยนะว่าดีแต่ระวังฟืนระวังไฟด้วยนะไม่ใช่ไปจุดๆๆแล้วก็เดี๋ยวไฟไหม้ถ้าตรงนั้นมีกระดาษมีผ้าม่านมีอะไรระวังนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ใช้ไฟจริงก็ได้ใช้โคมสีแดงไฟสีแดงพรมแดงๆเปลี่ยนผ้าม่านเป็นสีแดงปลูกต้นไม้ดอกแดงๆใบแดงๆอะไรก็ได้ขอให้มีสีแดงณทิศหน้าบ้านหรือหลังบ้านคุณทำเพียงเท่านี้ก็มีโชคลาภแล้วครับไม่ต้องไปสนใจเอ้ยทิศใต้วางได้ไหมทิศเหนือวางได้ไหมไม่ต้องสนใจเลยเอาเป็นว่ามันอยู่หน้าบ้านหรืออยู่หลังบ้านก็ตามวางได้หมดให้วางภายในบ้านนะอย่าไปวางภายนอกนะครับวางภายในบ้านก่อนเบสิกพื้นฐานวางภายในบ้านก่อนอย่าเพิ่งไปวางภายนอกบ้านนะครับ